อบอุ่วซึ่งเป็นมโนราห์ที่ดังจากอำเภอสถิงราจังหวัดสงขลาอยู่กับคณะอบอู่ได้ปีกว่าก็ได้ย้ายไปอยู่กับมโนราห์คณะประเสริฐโสผลสินจังหวัดสงขลาและคณะผิดพันจังหวัดพัทลุงคณะปรีชาอันวยสินจังหวัดตรังล่าสุาดคณะจันแก่ฟ้าที่จังหวัด สุราษธานีเส้นทางการเป็นาานักร้องอาชีพเมื่อวันที่28สิงหาคมปีพุทธศักราช2514วงดนตรีมีรบตุตรของครูรังสรรกีรศุกยกวงไปทำก,การสแสดงที่อำเภอละงูสัางันไม่รอชา้าไปสมัครเป็นนักร้องประจำวงครูรังสรรหันวหน้าวงทดสอบเสียงโดยการให้ขึ้นโชว์เพลงบนเวทีเขาร้องเพลง พอหรืออยางของสอนคีรีสีประยุกต์และเพลงความรักเหมือนเกมกีฬาของโรงสีธรรมราชซึ่งพอ,องเพลงจบแฟนเพลงปรบมือตึกก้องกับน้าครูรักสัน์พอใจในน้ำเสียงจึงรับไว้เป็นนักร้องในจักวงโดยบอกให้กลับไปบ้านเก็บเสื่อผ้าแล้วมาเจอกันในเวลาเจ็ดนาฬิกาของวันรุกขึ้นท่านผู้มีเกียรติที่กรุ ถึงเวลานั้นเขาไปต่างนั้นและร่วมเดินสายไปกับวงดนตรีตั้งแต่ปัดนั้นเป็นต้นมาและเมื่อมาถึงกรุงเทพครูรังสรร์ก็ตั้งชื่อให้กับเขาว่าเดือนรุ่งเมืองสดลอยู่กับวงกีรบุนได้ไม่นานก็ได้บรรทึกไปเสียครั้งแรกในเพลงน่าซื่อใจทนซึ่งเป็นผลงานการประพันธ์ของพิเศษส่าเพชรโดยครูชาญชัยบัวบางสอน ครูพีระกเตรียมอุภาเป็นผู้เรียบเรียงเสียงดนตรีต่อมาร้องอีกหลายชุดรอพี่ก่อนเถิดน้องของพิเศษสิ่งเวชรมนรักเสียงแคนของครูวิไลแก้วเหลือหญิงร้ายกว่าเสือแต่งเองเอสอรอรักของดอยกินถนนเอาความโง่เขาไปเขาเมืองตรังของวัฒนาพรานเมื่อไหร่จะพอออกจากโรงทีระบุตไปอยู่กับบนตรีอีกหลายคณะ ไม่ว่าจะเป็นวงต๊อกปูงของป่าต๊อกยุผินแพรทองเมืองแมนสมยาประเสริฐและวงสุดท้ายคือกังวานไพรลูกเพชรและณสถานที่แห่งนี้เองเขาได้มีโอกาสได้รู้จัก